สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน SP LED Headlights Thailand ครับ มาแนะนำหลอดไฟหน้าระบบ LED ตรงรุ่นในรถ Toyota Camry ปี สองพันสิบสาม สำหรับคันนี้นะครับ ไฟเดิมเนี่ยจะเป็น Xenon โรงงานมานะครับ เปลี่ยนศูนย์บาลาดตัวหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับที่ หกพัน นะครับ อยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ ก็คือเสียไปแล้ว แต่พอเช็คอาการแล้วเนี่ย มันก็ยังกระพริบอยู่ ทางลูกค้าก็เลยตัดสินใจนะครับมาเปลี่ยนเป็นหลอด LED กับทางร้านนะครับ ที่สำคัญไม่ต้องดัดแปลงอะไรเยอะเลยครับ เดี๋ยวมาดูตัวหลอดกันก่อน ตัวนี้จะเป็นหลอดขั้ว ดี ทู เอส ตรงรุ่นนะครับ มีกล่อง driver แยกนะครับ ควบคุมความสว่างตัวนี้นะครับ ความสว่างสูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ลูเมนต่อคู่ ตัวนี้จะเป็นหลอด Xenon เดิม ก็จะเป็นขั้วเดียวกันนะครับ ให้ท่านผู้ชมดู อ่าสำหรับข้างเนี้ยผมได้ทำการแปลงระบบเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลย แค่ถอดปลั๊ก Xenon ออก แล้วก็ใส่ LED เข้าไปนะครับ ก็ยังปิดฝาหลังได้เหมือนเดิมนะครับ เก็บงานได้ปกติ อันนี้ผมเปิดให้ดูก่อนนะครับ นี่ให้ดูหลอดด้านหลังก่อน เดี๋ยวผมจะทำการปิดฝาหลังให้ดูครับ นี่ครับ ปิดฝาหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังใช้ฝาหลังเป็นบลาดเดิมของตัว Xenon ติดรถเก่าได้อยู่ปกตินะครับ เพิ่มเติมคือมีสายไฟออกมาเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็จำเก็บสายพันเทปพันสายไฟให้เรียบร้อยแค่นั้นครับ แล้วเดี๋ยวใช้ cable tie รัด เดี๋ยวมาดูลำแสงกันครับ นี่ แสงตัวนี้ครับให้ค่า K อยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย เค นะครับ เป็นแสงสีขาวนวลนะครับ ปรับเพิ่มเติมในนี้คันนี้สำหรับคันนี้ก็เปลี่ยนไฟตัดหมอกเป็นระบบ LED เข้าไปด้วยนะครับ นี่มาดูฝั่งเดี๋ยวอีกข้างนะครับกำลังทำการติดตั้งอยู่ เดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูในห้องตั้งไฟครับว่าให้ความสว่างและความคมชัดระดับไหนในรถ Toyota Camry ปี สองพันสิบสาม คันนี้ เปลี่ยนหลอดเป็นระบบ LED ขั้วตรงรุ่นครับ ดี ทู เอส ครับ ไปติดตามชมครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในรถ Toyota Camry ปี สองพันสิบสาม หลอดไฟหน้าแบบ Xenon เปลี่ยนเป็นระบบเป็นระบบ LED ครับทางร้านก็ตรวจเช็คระดับไฟหน้าให้ได้มาตรฐานนะครับ คันนี้เปลี่ยนทั้งไฟหน้าต่ำไฟหรี่นะครับนี่ไฟหรี่ก็อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับรถดูหรูขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวมาดูลำแสงที่ได้ครับนะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่านะครับลำแสงเนี่ยเข้มเลยนะครับ แสงจะออกแนวแนวเป็นอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เค นะครับ เป็นขาวนวลนะครับ จับถนนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีจุดโฟกัสแสงเข้มแสง
เป็นยังไงกันบ้างครับ รับชมคลิปมาถึงตอนนี้แล้วสำหรับท่านใดที่มีปัญหาหลอดไฟหน้าระบบ Xenon โรงงานเสีย ทางร้าน SP LED ทำคลิปนี้มาเป็นทางเลือกในการเปลี่ยนหลอดไฟหน้ามาเป็นหลอดระบบ LED และที่สำคัญสว่างและค่าใช้จ่ายราคาถูกกว่านำรถเข้าศูนย์บริการครับ ถ้าท่านใดนะครับมีปัญหา อยากปรึกษาสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ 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 ถ้าอยากจะมาที่สำนักงานใหญ่ ตั้งอยู่ที่ถนนเอกชัยแยกบางบอน สาม ครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบรีวิวในรถ Toyota Camry ปี สองพันสิบสาม เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับ เพื่อทำคลิปดีๆต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ